สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนจากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตลอนทัวร์เจ้าเก่าคนเดิมนะครับ ช่วงนี้ไวรัสโควิดมันก็ยังระบาดอย่างหนักเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่ามันลดลงนิดนิดหน่อยเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็ยังต้องเฝ้าระวังกันต่อไปครับ ตอนนี้ที่บริษัทของผมก็ก็มีการตรวจหาเชื้อ covid สิบเก้า ให้กับพนักงานอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะครับ แต่รอบนี้เป็นการตรวจหาเชื้อ covid สิบเก้า ด้วยตัวเองครับเขาเขาให้แยจมูกด้วยตัวเองเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเพื่อไม่เสียเวลา อันนี้เป็นบรรยากาศการตรวจหาเชื้อ covid สิบเก้า รอบที่สามภายในบริษัทของผมเองครับรอบนี้เขาให้ตรวจเอาเองเขาให้แยจมูกเอาเอง รู้สึกเสียวๆยังไงไม่รู้ เพราะว่าส่วนมากมีแต่หมอแย่ให้ มีแต่หมอไอ้ตรวจให้ มาตรวจรอบนี้มันยังไงไม่รู้ ต้องลุ้นต้องเลย ลุ้นเอาเองแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเลยเพราะว่าไม่เคย
รอตรวจโควิด
ไม่เคยตรวจโควิดด้วยตัวเองสักทีเลยยังไม่เคยตรวจ
รอคิวตรวจโควิด
ยังไม่เคยแย่จมูกแบบนี้เลยมัน ยังไงไม่รู้รู้สึก ตื่นเต้นรู้สึกยังไงไม่รู้เหมือนเหมือนกับ ฉีดยาเอาเองแบบนี้แต่ตามปกติก็หมอ หมอจะเป็นคนแย่ให้เป็นคนตรวจให้ แต่รอบนี้เขาเขาให้ทำเอาเองเลย แต่มีหมอคอยบอกตอนนี้กำลัง เข้าคิวอยู่กำลังใกล้จะถึงคิวแล้ว กำลังใกล้จะถึงคิวผมแล้ว อันนี้ห้องพยาบาลภายในบริษัทอันนี้เขากำลังแย่เอาเอง ใกล้จะถึงคิวผมแล้วเหลือเองนิดเดียวอีกสองสามคน อันนี้เขากำลังแย่ แย่จมูก
กำลังรอผล
ตอนนี้ผมตรวจตรวจโคตรวจหาเชื้อ covid สิบเก้า เรียบร้อยแล้วครับ นี่ อันนี้เป็นผลการตรวจ covid สิบเก้า ของผมเองครับ รอบที่สามรอบนี้ก็ผ่านเหมือนเดิมครับ ขีดเดียว ถ้าขึ้นสองขีด ไม่ผ่าน ตอนนี้ผมก็ตรวจหาเชื้อ covid สิบเก้า เรียบร้อยแล้วครับตรวจเสร็จแล้ว โล่งอกไปทีเลยเพราะว่าผ่าน ไม่ติดเชื้อโควิดครับ ปลอดภัย ตรวจรอบที่สามผ่านทั้งสามรอบ สบายใจแล้วตอนนี้ ไปดีกว่าครับสวัสดีครับผม